ชียร์เสียงเฮดังๆต้อนรับ จาตุรนต์ฉายแสงครับพี่น้องครับเสียงมาให้กำลังใจดังๆคนบ้านเฮานครพนมเลือกเพื่อไทยครับพี่น้องครับเรียนเชิญครับ
เพื่อไทยทุกคน ประชาชนทุก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวอำเภอนาแกนครพนมที่เคารพทุกท่าน ผมนี่มาปราศัยจังหวัดนครพนมมาตั้งแต่สมัยโน้นความหวังใหม่ ท่าน อรรถสิทธิ์ คันคายกระจายข่าวนี่ เป็นสสมาด้วยกัน ผมเป็นสสก่อนท่านอยู่สัก2 สมัย แล้วมาทันกันตอนปี 2535 ก็เป็น ขุนพลของพรรคความหวังใหม่ ผมเป็น โฆษกพรรคเป็นเลขาพรรคท่านก็เป็นขุนพลสำคัญในสภา เพราะมีฝีมือจำได้ดีมีฝีไม้ลายมือมาเนื่องจากว่าเป็นโฆษกวิทยุ เมื่อก่อนนี่คนชอบฟังวิทยุ คันคายกระจายข่าวก็ดังขึ้นมาจากการเป็นโฆษก รายการวิทยุ แล้วพอเข้าไปในสภาก็ไม่ได้ทำให้พี่น้องชาวนครพนมผิดหวัง คือสามารถเป็นปากเป็นเสียงให้พี่น้องได้ วันนี้ก็เลยดีใจที่ได้มีโอกาสมา พบกันอีกครั้ง ร่วมงานกันอีกครั้ง เพื่อจะมาสนับสนุนณพศกรสัพยสิทธิ์น้องชายที่มีหน่วยก้านดีไม่แพ้กัน ดีไม่ดีจะเหนือกว่าด้วยคนเนี้ย มาที่นี่นะครับ ที่หนองสังโนนตูมแถวนี้นี่ ต้องลำดับความกันเลย ลำดับความกันมาตั้งแต่อดีต แล้วก็จะพูดไปข้างหน้า ให้เห็นว่าอนาคตข้างหน้ามันจะดีได้ยังไง ถ้าพี่น้องร่วมกันจริงๆ มันจะดีขึ้นได้ยังไง ที่หนองสังโนนตูมนี้เมื่อกี้ท่านอดิศรพูดเรื่องว่ามีคนเคยต่อสู้สมัยคอมมิวนิสต์ ความจริงนักการเมืองอีสานพี่น้องครับ นักการเมืองอีสานเนี่ยเคยต่อสู้เพื่อคนอีสาน เคยต่อสู้เพื่อคนยากจนชาวอีสาน มาตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว 4 อดีตรัฐมนตรีที่ถูกฆ่าไป ปี 2490 กว่า ก็เป็นนักการเมืองอีสานแค่3 คน คนในนั้นเนี่ยมีจำลองดาวเรืองมีเตียงสิริขันธ์ลูกหลานเตียงสิริขันธ์ก็ยังมาอยู่แถวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันโยงกันมา นักการเมืองเขาสู้ในสภาเขาไปเป็นรัฐมนตรีไปเป็นเสรีไทยถูกฆ่าตายฆ่าตายกลางเมืองเลย เขาก็เลยบางคนเขาเลยเข้าป่าไป เข้าป่าไปคนแถวนี้ ถูกกดดันถูกรังแกจากเจ้าหน้าที่ที่ไปเป็นคอมมิวนิสต์กันเนี่ยความจริงก็ไม่ค่อยรู้เรื่องคอมมิวนิสต์กันเท่าไหร่ แต่เข้าป่ากันเพราะว่าถูกเจ้าหน้าที่รังแก ถูกเจ้าหน้าที่ข่มเหงทำร้าย นักการเมืองก็เข้าป่าชาวบ้านก็เข้าป่า มีลูกหลานอยู่แถวนี้อีกหลายคน ผมนี่ไปร่วม เข้าป่าตอนนั้นไม่ได้มาแถวภูพานนี้อยู่แต่ทางภาคเหนือแต่ก็รู้ว่ามีพี่น้องที่นี่ ต้องเข้าป่าไปต่อสู้กับรัฐบาลในสมัยก่อน ที่ไปต่อสู้เพราะไม่ได้รับความเป็นธรรม ที่ไปต่อสู้เพราะอยากให้บ้านเมืองมันดีขึ้น เสร็จแล้วนักการเมืองภาคอีสาน พยายามทำให้ภาคอีสาน แต่ว่าเขาเรียกว่าข้าวเหนียวมันปั้นไม่ติด เมื่อก่อนเนี่ยคนอีสานพูดเอง บอกว่าข้าวเหนียวมันปั้นไม่ติดมันก็เลยไม่มีอำนาจไม่มีพลัง นักการเมืองอีสานพยายามมา ตั้งพรรคการเมืองพยายามมาบอกว่าให้พี่น้องชาวอีสานเลือก เช่นพลเอกชวลิตยงใจยุทธพรรคความหวังใหม่ ผมก็เป็นโฆษกพรรคคนแรกนั่นแหละ พลเอกชวลิต เกิดที่นครพนม แล้วก็เลยมาสมัครสสที่นครพนมได้เป็นสส เป็นหัวหน้าพรรคจนไปเป็นนายกรัฐมนตรี พยายามจะพัฒนาอีสานแต่ก็ได้เสียงชาวอีสานจำนวนหนึ่งมากพอสมควรแต่ก็เป็นหลัก 30-40 ยังพัฒนาประเทศไม่ได้ เพราะว่าพรรคการเมืองสมัยก่อนเป็นพรรคเล็กพรรคน้อย ใหญ่แล้วก็ยังแค่70เสียงเป็นรัฐบาลก็เป็นรัฐบาลผสม นโยบายก็ไม่สามารถคิดได้ในพรรคเดียว ก็ต้องเอานโยบายมาปนกันแก้ปัญหาให้พี่น้องชาวอีสานไม่ได้ คนอีสานอยากได้พรรคการเมืองที่แก้ปัญหาให้คนอีสานนักการเมืองอีสานบางส่วนก็พยายามจะไปแก้ปัญหาให้พี่น้อง แต่ทำไม่ได้ ทำไม่ได้เพราะระบบพรรคการเมืองมันเป็นอย่างนั้นมันทำให้พรรคการเมืองล้มลุกคลุกคลาน จนกระทั่งปี 2540 มีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ปี 2544 เขาเลือกตั้งแข่งกัน เขาส่งเสริมให้มีการเลือกเป็นพรรคการเมือง มีระบบบัญชีรายชื่อ พรรคการเมืองที่เอาคนรุ่นใหม่มาเอาคนมีความรู้มาผู้นำมีวิสัยทัศน์ มาตั้งเป็นพรรคการเมืองคือพรรคไทยรักไทยมีทักษิณชินวัตรเป็นหัวหน้า จากนั้นเลยครับมันถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงการเมืองของภาคอีสานครั้งใหญ่ เกิดการเปลี่ยนแปลงยังไง ทักษิณชินวัตร เป็นคนเหนือไม่ใช่คนอีสาน ไม่ใช่เหมือนที่เคยนักการเมืองเคยคิดกันว่ารวมคนอีสานแล้วมาตั้งพรรคการเมืองรับใช้คนอีสานปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จ ทักษิณชินวัตรเป็นคนเหนือแท้ๆแต่รวมนักการเมืองคนอีสานได้จำนวนมากเสนอนโยบายที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน30 บาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้าน SME อีกหลายนโยบายพักหนี้เกษตรกรพี่น้องจำกันได้ไหมครับนโยบายเหล่านี้ตอนนั้นน่ะ พี่น้องก็เฮลโลเลือกเข้าไป พี่น้องทั่วประเทศเลือกเข้าไปพรรคไทยรักไทยได้เป็นรัฐบาล ทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีปรากฏว่าเป็นพรรคการเมืองพรรคแรก เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่ไม่เหมือนใครคือเอานโยบายมาประกาศเหมือนกับติดป้ายพี่น้องเดินทางเข้ามาก็จะเห็นป้ายอยู่ข้างทาง เหมือนกัน คนบอกว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้พอทักษิณเป็นนายก เขาบอกว่ากองทุนหมู่บ้านจะไปเอาเงินจากไหนนายกทักษิณมอบหมายผมคุมสำนักงบประมาณ บอกว่าใน6 เดือนไปหาทางให้กองทุนหมู่บ้านมีเงิน1 ปีให้กองทุนหมู่บ้านทุกแห่งมีเงินเป็นของตัวเองคือเอาเงินภาษีไปให้หมดไม่ใช่ไปยืมใคร1 ปีทำสำเร็จทุกนโยบายเริ่มต้นได้หมดใน1 ปี4 ปีทำสำเร็จทุกนโยบายเป็นพรรคแรกในประเทศไทย หลังจากนั้นได้รับการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งพรรคไทยรักไทย ลงสมัครรับเลือกตั้ง ได้สสมากที่สุด377 คนจาก500 คนมากที่สุดเท่าที่เคยมีการเลือกตั้งกันมาพรรคไทยรักไทยประสบความสำเร็จแก้ปัญหาให้พี่น้องทั่วประเทศแก้ปัญหาให้พี่น้องชาวอีสานแก้ปัญหาให้พี่น้องชาวนครพนม ทำได้เพราะว่าประชาชนทั่วประเทศสนับสนุนแต่ที่สำคัญกว่านั้นที่สำคัญที่สุดคือได้รับการสนับสนุนจากพี่น้อง ภาคอีสานทั้งภาคอย่างท่วมท้นรวมทั้งพี่น้องจังหวัดนครพนมครับ มันเป็นมาอย่างนี้ มันเป็นมาอย่างนี้ครับ นครพนมเคยเลือกไทยรักไทยกันมา เคยเลือก เพื่อไทยมา เสียงอาจจะแตกไปเปลี่ยนไป วันนี้เรามาพบกับพี่น้อง เพื่อจะบอกว่าพี่น้องนครพนมเคยสนับสนุนไทยรักไทยเคยสนับสนุนเพื่อไทยมา วันนี้เสียงไม่ครบ เรามาบอกว่าบ้านเมืองกำลังต้องการการเปลี่ยนแปลง บ้านเมืองนี้จะเปลี่ยนแปลงได้ประยุทธ์จะออกไปได้จะได้รัฐบาลใหม่ขึ้นกับว่าพรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์หรือไม่ และถ้าหากจะให้แลนด์สไลด์นครพนมต้องแลนด์สไลด์ก่อนนครพนมต้องยกจังหวัดเพื่อไทยครับ พี่น้องที่เคารพ พูดถึงการเลือกตั้งแล้วก็ต้องพูดถึง พรรคการเมืองกันหน่อย ผมลำดับ พรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่ไทยรักไทยย้อนอดีตไปประวัติศาสตร์การต่อสู้ของคนอีสาน ว่า ถ้าหากจะแก้ปัญหาประเทศได้จริงๆ ต้องมีพรรคการเมืองที่คิดนโยบายได้ทำเป็น เพื่อไทยก็เลยมาเสนอคิดใหญ่ทำเป็นอยู่นี่ มีประกาศนียบัตรรับรอง ว่าเคยทำมาแล้วถ้าใครสงสัยว่าเอ๊ะจะทำได้หรือเปล่าทำได้หรือเปล่าก็คิดย้อนหลังไปครับ เราประกาศมีแต่คนดูถูกมีแต่คนประมาทว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้เราทำได้มาตลอด คราวนี้ก็จะทำได้ แต่มันจะได้ทำหรือเปล่า จะได้ทำหรือเปล่า เพื่อไทยกำลังพยายามแลนสไลด์เขาก็เตะสกัดเขาพยายามสกัด พลเอกประยุทธ์เนี่ย พยายามทุกอย่างตอนนี้ดิ้นรนเต็มที่ให้ได้สส25 คน 25 คนเท่านั้นเองนะ เราพูดเรื่อง250 310แต่ประยุทธ์จะเป็นผู้แทนจะเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งที่จะมีสสไม่รู้ถึง25 คนหรือเปล่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าประยุทธ์คนเดียวเนี่ย ลงสมัครปั๊บมีสว250 คนอยู่ในมือ พร้อมจะเลือกนายกในสภา พรรคเพื่อไทยหาเสียงทั่วประเทศคนสนับสนุนครึ่งประเทศก็จะได้250เท่ากับประยุทธ์คนเดียวไม่ต้องทำอะไรเลย มันไม่ยุติธรรมแบบนี้ครับ ทีนี้พรรคการเมืองเนี่ยเขาก็จ้องว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เขาจะไปร่วมกับประยุทธ์อีกเคยร่วมมาแล้วหากินทำประโยชน์ร่วมกันมาแล้ว ก็จะไปร่วมอีกเพราะอะไร ทั้งที่ประยุทธ์มี25เสียงก็เพราะว่าเขามีสว250อยู่ในมือ พรรคการเมืองพวกนี้คือพรรคไหน พรรคการเมืองพวกนี้ก็เริ่มจากพลังประชารัฐ พลังประชารัฐนี่100 กว่าเสียงนะ เป็นพรรครวมนักการเมืองมาบีบนักการเมืองเข้ามาไม่มีอุดมการณ์อะไรละรวมกันเข้ามาได้สสมา100 กว่าเสียงประกาศนโยบายไว้ประมาณ10 ข้อ ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว มาวันนี้พรรคพลังประชารัฐเล็กลงไปมากเอาตัวรอดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ 30-40 เสียงจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ที่สำคัญคือพลังประชารัฐเนี่ยประกาศนโยบายไว้10 ข้อผ่านไป4 ปีไม่ได้ทำนโยบายนั้นให้เกิดผลเลยแม้แต่ข้อเดียวพี่น้องแล้วจะเลือกกันยังไง พี่น้องครับ มาถึงอีกพรรคหนึ่งก็คือ ภูมิใจไทย ภูมิใจไทย ภูมิใจไทยนี่พี่น้องครับ คราวที่แล้วประกาศบอกว่าจะเอาหัวหน้าพรรคตัวเองเป็นนายกรับรองไม่เอาคนนอกรับรองไม่เอาทหาร เลือกตั้งเสร็จ คนที่โทรศัพท์ไปหาประยุทธ์เป็นคนแรกบอกผมขอร่วมรัฐบาลด้วยนะครับคือนายอนุทิน หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย คราวนี้ก็อีกเหมือนกันถ้าภูมิใจไทยได้เลือกได้ที่นั่งเข้าไปมากๆก็จะไม่ได้อนุทินเป็นนายก แต่จะได้ประยุทธ์เป็นนายกอีก ภูมิใจไทยพี่น้อง ผมมาบอกพี่น้องชาวนครพนมว่า อย่าไปรบกวนเขามาก เขามีภาระต้องคิดเยอะ ต้องแก้ปัญหาเยอะ เรื่องที่หนึ่งคือเขากระโดง เขากระโดงนี่พวกเขาเองแท้ๆเนี่ยมีที่อยู่ในที่เขากระโดง ที่เขากระโดงศาลตัดสินว่าเป็นที่ของการรถไฟมาหลายปีแล้ว ตัดสินมาหลายปีแล้ว ที่มีโฉนดกันอยู่ที่พวกเขามีโฉนดกันอยู่เนี่ยมันไม่ถูกต้อง แต่ทำไมการรถไฟไม่ยอมเอาคืน ก็ลูกพี่การรถไฟมันคุมลูกพี่การรถไฟมันมีที่ดินอยู่ในนั้นไอ้ลูกพี่การรถไฟอยู่ไหน อยู่พรรคภูมิใจไทย การรถไฟก็เลยไม่ทำอะไรเมื่อเร็วๆนี้ศาลตัดสินออกมาแล้ว บอกว่าให้กรมที่ดินไปร่วมกับการรถไฟเอาที่คืนให้ได้เพราะฉะนั้นนักการเมืองของภูมิใจไทยคนสำคัญของภูมิใจไทยไม่เป็นอันทำอะไรแล้วจะต้องหาทางว่าทำยังไงรักษาที่ของตัวเองไว้ให้ได้ไม่ให้คืนไปที่การรถไฟ นี่ภาระเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองรถไฟสายสีส้ม รถไฟสายสีส้มนี่ประมูลกันครั้งแรก รัฐบาลต้องใช้เงิน 9,000 ล้านพี่น้องลองคิดดูคิดตัวเลขตามผม เขาล้มประมูล เขาล้มประมูลเสร็จให้ประมูลใหม่รัฐบาลต้องใช้เงิน 70,000 ล้าน 70,000 ล้านเพิ่มขึ้น 60,000 กว่าล้าน คนก็ถามว่าเอ้าทำไมเป็นแบบนี้ทำไมไม่รักษาผลประโยชน์ของบ้านเมืองอันนี้แหละครับเป็นเรื่องที่พรรคภูมิใจไทยจะต้องใช้เวลาในการชี้แจง อีกประการหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องซุกหุ้น ก็อีกแล้วคนของพรรคภูมิใจไทยนี่แหละ มีปัญหาเรื่องซุกหุ้นเขาส่งศาลรัฐธรรมนูญไปศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแล้ว เฉพาะ3เรื่องนี้ก็ไม่เป็นอันทำอะไรแล้วเขาได้เข้าไปเป็นสสกันไม่มีเป็นอันทำอะไรคอยแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ไม่มีเวลามาคิดแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชน นี่ยังไม่นับนะครับว่าเดี๋ยวอีกอาทิตย์2อาทิตย์จะมีคนมา จี้ต่อเปิดโปงต่อคนนั้นชื่อชูวิทย์ คอยดูกันแล้วกัน เพราะฉะนั้นภูมิใจไทยนี่จะต้องรับเรื่องเต็มไปหมดรับเรื่องเต็มไปหมดแก้ไม่ตกอย่าไปรบกวนเขาเอามาทำงานอะไรส่วนพรรคอื่นที่อาจจะบอกว่าเป็นพี่เป็นน้องกับ เพื่อไทยเลือกพรรคเลือกเพื่อไทยไปเลือกคนให้เลือกเขาพี่น้องครับนาทีนี้มันสำคัญมาก นาทีนี้สำคัญมากพรรคเพื่อไทย แบ่งที่นั่งให้ใครไม่ได้ถ้าแบ่งที่นั่งไป พรรคพวกนั้นได้เป็นเข้าไปนี่ประยุทธ์กลับมา ขณะนี้ในการเลือกตั้งครั้งนี้พี่น้องที่เคารพ ถ้าจะไม่ให้ประยุทธ์กลับมามีทางเดียวคือพร้อมใจกันเลือกพรรคเพื่อไทยเท่านั้น เลือกพรรคเพื่อไทยประยุทธ์ถึงจะไม่กลับมา